วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์เจ้าหน้าที่ทหารลาวแดง พาดพิงถึงประเทศไทย สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงคืน ทางเมืองไทยเมืองลาวก็ประมาณบ่าย 2 ทักทายพี่น้องสู่คนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาว ฝากกดแชร์และก็คอมเมนต์กันเข้ามานำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผมสิมาตอบคอมเมนต์ทหารลาว ทหารคอมมิวนิสต์ลาวนี่แหละ ไอ้ที่ปากดีๆ ดีๆ เนี่ย ล่าสุดคนนี้ก็น่าจะมียศหน่อยนะครับ ผมเลยเอามานำเสนอให้รู้จักความคิดของพวกทหารในลาวนะฮะ ทหารคนนี้นี่คือเขาได้ไปคอมเมนต์ในกลุ่มของเขานั่นแหละ หลังจากที่เขาดูรายการในประเทศไทย ดูข่าวไทย ดูข่าวโหนกระแส มันก็จะมีพระใช่ไหมครับ มีพระไทยออกโหนกระแสนั่นนี่นะครับ เขาก็เลยเอาข่าวในประเทศไทยนี่ไปโพสต์ลง แล้วก็มีการให้คนกลุ่มเขานะมาคอมเมนต์ เขาได้คอมเมนต์ เขาบอกว่า ขึ้นรูปให้นะครับทุกคน แล้วก็ข้อความเฟซบุ๊กเขาก็ตามนี้นะครับ เขาบอกว่าสาเหตุเพราะไทยพัฒนาทางด้านวัตถุอย่างเดียว อันนี้แปลให้ แต่ไม่พัฒนาทางด้านจิตใจของคน ฉะนั้นคนจึงมีแต่จะเอาชนะกันอย่างเดียว ไม่มีเหตุผล เห็นคุณค่าทางด้านจิตใจสูงกว่าคุณค่า เห็นคุณค่าทางด้านวัตถุสูงกว่าคุณค่าทางด้านจิตใจ ทำเป็นมาสอนคนอื่นอีกนะ <laughs> แสดงว่าไทยนี่พัฒนาทางด้านวัตถุ ไม่เคยพัฒนาทางด้านจิตใจและการศึกษาเลยใช่ไหมนะครับ เอาส่วนไหนมาวัด ถ้าไทยไม่พัฒนาทางด้านจิตใจเนี่ย ทุกวันนี้ลาวพึ่งพาใครอะ ลาวพึ่งพาไทยไม่ใช่เหรอ น้ำใจจากพี่น้องคนไทยไม่ใช่เหรอครับ ที่ไปช่วย สปป. ลาว หรือจะปฏิเสธ หรือมันไม่จริง ไอ้ที่บอกว่าลาวพัฒนาทางด้านจิตใจเนี่ย ลาวเคยช่วยเหลือไทยบ้างไหม ลาวเคยช่วยเหลือประเทศไหนบ้าง นอกจากขอทานประเทศอื่น อันนี้ต้องเอาความจริงมาพูดนะครับ ทหารในลาวเนี่ย ส่วนมากนะครับ ไร้การศึกษา นี่ครับ ผมขึ้นรูปให้นะ เขาได้ถ่ายรูปกับ เบียร์หนึ่งลังเนี่ยเขาว่าเขาเจริญมากแล้วนะ เขาหล่อ เขาเท่ เขามีเบียร์กินเนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าประเทศเขาเจริญนะ คุณจะเห็นไหมครับ ทหารลาว ตำรวจลาว ข้าราชการในลาวเนี่ย ส่วนมากจะชอบถ่ายรูปเวลากินเบียร์ ถ่ายรูปกับไอ้เบียร์เป็นลังๆ นั่นคือมันแสดงให้เห็นว่าประเทศเจริญ อันนี้คือเขาตีความหมายในแบบเขาไงนะครับ แต่ว่าถ้าในเมืองไทยนะครับ ตำรวจทหารยศใหญ่ๆ จะมานั่งกินเหล้ากินเบียร์ถ่ายลงเฟซเนี่ยครับ โดนประจานนะ โดนประณามนะครับ ไม่มีระเบียบวินัย ขาดความน่าเชื่อถือ แต่ในลาวนี่หล่อเท่ เบียร์เป็นลังๆ ยกมาหมดแก้วหมดจอกเนี่ย โอ้ เท่มากนะครับ คิดในแบบโง่ๆ ของพวกที่ไร้การศึกษาที่ไม่พัฒนาไง ยังเข้าไม่ถึงการศึกษานะครับ ไม่ต้องไปสอนคนอื่น ไม่ต้องไปพาดพิงถึงเขา เขามีทีวีให้ดูก็บุญหัวแล้ว ถ้าไม่มีทีวีไทยเนี่ย ก็บอกเลยนะ พวกมึงโง่กว่านี้อีก เพราะว่าการศึกษา สถาบันการศึกษาในลาวมันไม่ได้สอนให้คนฉลาดขนาดนั้น มันยังเข้าไม่ถึง ดูผู้นำลาวสิ ผู้นำลาวพูดภาษาคนรู้เรื่อง รู้เรื่องไหมนั่น ถามหน่อย ก่อนที่จะไปพาดพิงถึงประเทศไทยเนี่ย ดูการศึกษาในลาวก่อน ดูว่าลาวเนี่ยนำเข้าอะไรจากประเทศไทย รอความช่วยเหลือจากประเทศไทยตรงไหนบ้าง มันต้องเอาความจริงมาพูดนะฮะ อย่าเอาแต่เอาพูดคุยเพื่อชนะอย่างเดียว ทั้งๆ ที่ว่าไม่ได้มีการศึกษา ไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว นักวิเคราะห์ในประเทศไทยนะครับ ในสื่อไทยน่ะ นั่นคือเขาเป็นคนที่มีความรู้นะ ถ้าคนโง่เหมือนพวกบางกลุ่มใน สปป. ลาว โดยเฉพาะข้าราชการนะครับ ฟังอย่างเดียว แสดงความคิดเห็นออกมาก็รู้แล้วว่าไม่รู้เรื่องนะครับ ลองดูทีวีในลาวอย่างเดียวสิ ป่านนี้นะครับตำข้าวกินนะครับ ทุกวันนี้ยังตำ ถ้าไม่มีทีวีไทยให้ดูนะ ถ้าไม่มีสื่อไทยนะครับ ในลาวยังตำข้าวกินนะ โรงสียังไม่มีด้วยซ้ำ ผมจะบอกให้ ความเจริญมาไม่ถึง ทุกวันนี้สมองกะโหลกกะลาทันโลก ดูข่าวอิสราเอล ดูข่าวปาเลสไตน์ ดูข่าวรัสเซียยูเครนนะครับ สื่อไทยล้วนๆ ถ้าไม่มีสื่อไทยจะรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นในโลกนี้ ผมถามหน่อย สื่อลาวเนี่ยครับ ควบคุมไปถึงไหน นำเสนอถึงไหมประเทศเพื่อนบ้าน บรรดาเพจ บรรดายูทูบ เพจลาว เพจกองทัพลาว อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะมีข้อมูลมาจากไหนครับ ก๊อปเอาในสื่อไทย ในเพจไทย เขานำเสนอข่าว ไม่มีปัญญาที่จะสร้าง โปสเตอร์ด้วยตัวเองด้วยซ้ำ เพราะว่าขึ้นมาเป็นภาษานั้นเขาก็ไม่มีคนดูแล้วไง เพราะคนมันเข้าถึงน้อยไง มันต้องอาศัยภาษาไทยพาดหัวให้ ตัดต่อให้ ไม่งั้นคือสมองอะครีเอทไม่เป็นนะครับ เราต้องเข้าใจนะครับ พวกมนุษย์ถ้ำ เพราะว่าสถาบันการศึกษาในลาวมันถูกเผาตั้งแต่ก่อนปี 1975 แล้ว สมัยคอมมิวนิสต์เข้ามาเนี่ยไม่มีโรงเรียนเรียนนะครับ น้อยมากๆ โดนเผาทิ้งหมด มันก็เลยมีคนโง่ไง หลงเหลืออย่างที่เห็นเนี่ย เห็นไหม ไม่ได้มีความรู้ใดๆ เลยนะครับ เป็นทหาร กินเหล้ากินเบียร์ เล่นเปตองนะครับ แต่งตัวไม่ได้สุภาพอะไรมากมายนะ ก็ถูกแล้วไง ก็เป็นทหารลาวแดงไงครับ ถ้าเป็นทหารประเทศอื่น โอเคครับ ระเบียบวินัยอาจจะไม่ใช่แบบนี้ไง แต่นี่คือมันอยู่ในประเทศที่กันดารไง เพราะผู้นำไม่บริหารประเทศดีพอไงครับ มันก็เลยมีคนโง่อยู่อย่างเงี้ยนะฮะ คราวหน้านะครับผมบอกเลยนะครับว่าบรรดาพวกที่ปากดีๆ นะครับ พวกข้าราชการในลาวเนี่ย ที่พาดพิงถึงประเทศไทยอะไรก็แล้วแต่นะครับ เปิดหน้าหน่อย อยากเห็นหน้า อยากเห็นคนฉลาดใน สปป. ลาวสักคนหนึ่งอะ ออกมานั่งวิเคราะห์การเมืองไทยให้ฟังหน่อย หรือวิเคราะห์ประเทศอื่นๆ ก็ได้ เขมร พม่าก็ได้นะครับ อันนี้คือประเภทที่พิมพ์เขียนเนี่ย ใครๆ ก็ทำได้ ไม่ได้ยินเสียงพูด เราเป็นคนไม่ค่อยยอมรับคนนะ สำหรับเทพโยนะ ถ้าคุณมานั่งพูดแล้วผมนั่งฟังแบบเนี้ย วิสัยทัศน์หรือว่าวิชั่นคุณพูดยังไงผมฟัง โอเค ผมเชื่อนะ ไอ้ประเภทเขียนนะครับ เด็ก ป.4 ป.5 ก็เขียนได้ ก็เขียนภาษาลาวได้อย่างเดียวเนาะนะครับ แต่เวลาคนอ่านความคิดกับสภาพความเป็นจริงน่ะ มันไม่ใช่นะครับ อย่าไปบอกว่าประเทศนั้นเจริญทางด้านวัตถุ ไม่เจริญทางด้านจิตใจนะครับ ห้องน้ำสาธารณะยังไม่มีปัญญาสร้างเองเลยใน สปป. ลาวนะครับ ถนนก็ยังมากู้เงินในฝั่งไทยนะครับ ไปพูดให้ใครฟัง ไปพูดให้เด็ก ป.2 ฟังเหรอ <laughs> นะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ